ค่ะช่วงนี้ชวนคุยเรื่องยกระดับมาตรฐานการสร้างบ้านอย่างไรให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่เราจะชวนคุยกับคุณวรวุฒิ กาญจนกูลนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านตอนนี้อยู่กับเราในรายการเรียบร้อยแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกวรวุฒิคะ
สวัสดีครับท่านเอ่อดรอนงนาถนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะยินดีนะคะวันนี้ที่มาร่วมรายการนะแล้วก็เห็นทางนายกก็มีเอ่อเรียกว่าแผนงานต่างๆมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านซึ่งในยุคนี้เห็นว่าพฤติกรรมคนในยุคใหม่เนี่ยเอ่อให้ความสนใจในการสร้างบ้าน
ครับ ครับ
ตัวเองมากขึ้นคือคือแทนที่จะซื้อบ้านจัดสรรก็หันมาสร้างบ้านตัวเองถ้ามีที่ดินเป็นยังไงบ้างคะพฤติกรรมตรงนี้เปลี่ยนไปยังไงเพิ่มขึ้นแค่ไหนยังไงคะ
ครับ อ๋อครับก็ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับก็ธุรกิจรับสร้างบ้านจริงๆเนี่ยเอ่อเป็นธุรกิจซึ่งเราไปสร้างบ้านอยู่บนที่ดินลูกค้านะครับซึ่ง จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ดินส่วนใหญ่จริงๆจะอยู่ต่างจังหวัดซะเยอะมากนะครับทั่วประเทศเลยเพราะว่าเอ่อตลาดตลาดรวมรับสร้างบ้านปีหนึ่งเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสองแสนล้านนะครับบ้านสร้างเองนะครับบ้านสร้างเองเกือบเกือบสองแสนล้านเป็นอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแค่ประมาณห้าหมื่นล้านเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ ค่ะ อือหือ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยความเจริญเติบโตสำหรับผู้บริโภคยุคใหม่ที่สนใจปลูกสร้างบ้านเองเนี่ยมีความสนใจในส่วนนี้มากขึ้นเพราะว่า หลังๆเนี่ย ผู้บริโภครู้สึกว่าต้องการความเป็นเอกลักษณ์นะครับต้องการความเป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อโครงการบ้านจัดสรรเราอาจจะได้แบบเหมือนๆกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามาใช้บริการของธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีความสะดวกกว่าสมัยก่อนนะครับมีการประหยัดเรื่องของเวลาเพราะว่าเราไม่ต้องวิ่งไปหาสถาปนิกออกแบบบ้านก่อนไม่ต้องไปไปติดต่อหน่วยราชการเพื่อจะยื่นขออนุญาตขอน้ำขอไฟติดต่อเขตหรือว่า
อือหือ
ดำเนินการต่างๆเนี่ยทางบางบริษัทรับสร้างบ้านก็จะดำเนินการให้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องครบวงจร
ครบวงจร ครบวงจรเลยชาวบ้านเจ้าเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินเอ่อจ่ายเงินอย่างเดียว
ใช่ครับ ครับมีมีบริการพิเศษด้วยนะครับคือหาสินเชื่อให้ด้วยนะครับ
โอ้โหเหรอคะ
ก็คือมีแค่ที่เท่านั้นนะครับเงินยังไม่ต้องมีครับเดี๋ยวทางทาง
อืม
<laughs> บริการรับสร้างบ้านหาหาสินเชื่อหาแบงค์ที่จะมา support ให้ได้นะครับก็
โอ้น่าสนใจนะคะเรียกว่า
ครับก็
ครบวงจรที่สุดเลยนะสินเชื่ออีกต่างหากนะคะไม่มีตังค์ไม่เป็นไรขอให้มีที่ดินนะคะก็ก็สร้างบ้านได้แล้วนะคะก็เอาที่ดินไปเป็นไปเป็นประเขาเรียกอะไรนะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ
ค้ำประกันได้
ใช่ครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ทาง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 ท่านดรได้ได้ได้ถามผมนะครับก็คือว่าเอ๊ะมันมันมีการสนใจสร้างบ้านมากมากขึ้นยังไงคือตอนนี้เราดูจากข้อมูลในช่วงสามปีที่ผ่านมาช่วงโควิดนะครับ
ใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะ
ปีหกสาม หกสี่มาถึงหกห้าเนี่ยปรากฏว่าบ้านสร้างเองในช่วงโควิดเนี่ยกลับมีการเจริญเติบโตมากกว่าในช่วงก่อนก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่ามีการเติบโตประมาณอยู่ในช่วง
อ๋อ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาทุกปีนะครับปีนี้เนี่ยทางสมาคมได้จัดงานรับสร้างบ้าน เอ็กซ์โป ไปปรากฏว่ามีคนมาจองปลูกสร้างบ้านในงานเนี่ย มากที่สุดกว่าตั้งแต่เคยจัดมา สิบแปด ปีเลยก็ได้
อ๋อเหรอคะโอ้โห
นะครับ <laughs> ก็ยังยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
เอ๊ะเพราะ เออก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะว่าเอ๊ะอยากจะเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆอยากจะเป็นเป็นอะไรของตัวเองเป็นอัตลักษณ์อะไรต่างๆอันนี้มันก็จริงๆเทรนด์นี้มันก็เป็นมานานแล้วแต่ว่ามันน่าจะมีปัจจัยอื่นแทรกเข้ามาด้วยหรือเปล่าจากแบบหลังโควิดอะไรด้วยไม่รู้เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ครับ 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 คือ ครับ คือ คือมี มีปัจจัยหลาย หลาย หลายอย่างครับ อัน อัน อันที่หนึ่งนะครับ
อืม
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาราคาวัสดุก่อสร้างเพิ่มขึ้นมาก ทีนี้คนที่สร้างบ้านแล้วก็มีความพร้อมเตรียมเงินไว้แล้ว
อ๋อ
ถ้าเขาปล่อยให้ช้ากว่าไปอย่างนี้เขาจะสร้างไม่ได้ คือต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลย้รีบสร้างกันในช่วง
โอ ค่ะ
ในช่วงนี้ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีครับ ราคาวัสดุราคาบ้านไม่เคยมีลดลงนะครับ ทุกๆปีมีแต่โอกาสจะเพิ่มขึ้น
อืม
เพิ่มมาก เพิ่มน้อย ฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาก็เลยมีคนมาสร้างบ้านเยอะ แล้วก็ภาพที่เห็นได้ชัดคือบ้านระดับ สิบ ล้านขึ้นไปเนี่ยสร้างเยอะมากนะครับสำหรับคนมีสตังค์นะครับ
อ๋อ มันมีสตางค์นะอ๋อค่ะ
<laughs> นะตอนนี้จะมา
ค่ะ
มา มาสร้างบ้านกันเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งผมก็ประเมินในส่วนของตัวเลขของสมาชิกสมาคม
อ่าฮะ
คาดว่าในปีนี้เนี่ยยอดปลูกสร้างบ้านในส่วนของสมาชิกเองน่าจะอยู่ประมาณสักประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
อืมสมาชิกมีประมาณกี่บริษัทคะ
ในปี หกห้านี้ครับ ครับ สมาชิกของรับสร้างบ้านเนี่ยที่เป็นเราจะมีสมาชิกอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นบริษัทรับสร้างบ้าน อีกส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกวัสดุก่อสร้างนะครับ บริษัทที่เป็นรับสร้างบ้านตอนนี้เรามีประมาณ เจ็ดสิบสอง บริษัท ที่เป็นบริษัทที่รับสร้างบ้านนะครับ
อืม แต่ว่าจากทั้งหมดของทั้งตลาดเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่อะคะ
โอ้ คือ คือจริงๆผมเรียนอย่างนี้ครับ คือที่เป็นรูปของบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะไปก้ำกึ่งกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าในตลาดเนี่ยบริษัทรับเหมาก่อสร้างมีเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งเขาก็สร้างบ้านได้ด้วยนะครับ
เออ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งก็จะมา
ค่ะ
cross section กับในส่วนของของของบ้านสร้างเอง ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งจะมีผู้บริโภคที่ใช้ผู้รับเหมาอยู่
อืม
แต่เขาก็จะต้องอย่างที่อย่างที่ผมเรียนนะครับ ก็ต้องไปจ้างผู้ออกแบบก่อน ไปยื่นขออนุญาตก่อน แล้วถึงต้องไปประมูลหาหาผู้รับเหมาหรือหาคนมาก่อสร้าง ซึ่งก็จะไม่ค่อยได้รับความสะดวกเท่ากับใช้บริการของรับสร้างบ้านครับ
อืมค่ะนะคะก็บริษัทรับสร้างบ้านครบวงจรอย่างที่เรียนไปเมื่อต้นรายการนะคะว่า
ครับ ครับ ครับ
ครบจริงๆนะครบครันจริงๆนะคะ
ครับ
เอ๊ะเอ่อตอนนี้แนวโน้มก็คงจะในปีนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะก็คงจะยังคงเติบโตอยู่เยอะพอสมควรเลยนะคะปีหน้ามองยังไงคะจะยิ่งโตมากขึ้นไหมคะ
ครับ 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 อ๋อ ครับ <laughs> อย่างนี้ครับ
อืม
จริงๆเนี่ยมันก็มีปัจจัย ปัจจัยลบเยอะนะ ผมมองนะครับ ตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ก่อนเนี่ย เศรษฐกิจโลกปีหน้าเขาก็จะมองว่าถดถอยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบยุโรป อเมริกานะครับ ก็จะจะติดลบค่อนข้างเยอะหน่อย ประเทศจีนก็อาจจะดีขึ้น ในเอเชียของเรายังถือว่าใน ใน ใน ในอาเซียน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ยัง ยังดีหน่อยที่ตัวเลขไม่ได้ลดลงไปมาก ทำให้เรายังใจชื้นนะครับว่าปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
เออ เรา เราน่าจะยัง เอาว่ายังพอไปได้แล้วกัน ยัง ยังไม่คาดหวังเยอะนะครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อ สิ่งที่เรามองว่าเป็นปัจจัยบวกอันหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวจะกลับมานะครับปีหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเข้าเมืองไทยมากขึ้นตามตัว
ค่ะ มีมีมีวีซ่า ตัวใหม่นะลองที่พักระยะยาวก็ให้ซื้อที่ดินได้หนึ่งไร่นะอาจจะมีต่างชาติมามาสร้างบ้านนะ
อ่าใช่กฎหมาย มีส่วนครับมีส่วนครับสำหรับผู้ที่ มีเงินลงทุนในประเทศนะครับแล้วก็
ใช่สี่สิบล้าน
ซื้อซื้อที่ดินได้ใช่ครับก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกตัวหนึ่งที่จะทำให้ส่วนใหญ่ผมผมเรียนอย่างนี้ครับนักลงทุนต่างชาติส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เขาก็ดูดูความเสี่ยงว่าในประเทศเขาอย่างพูดว่านักนักนักลงทุนจากจีนเนี่ยเขามองว่าต่อไปจีนจีนก็จะลงทุนยากขึ้นคนลงทุนจากยุโรปอเมริกาก็ไม่มาแล้วก็จีนนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตึงมากเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อ ค่ะ
คนที่มีเงินในจีนตอนนี้มีจำนวนมากเขาพยายามออกมาครับมามามาอินโดฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ที่น่าสนใจสำหรับ
อ่า อ๋อ ค่ะ
high technology หน่อยนะเพราะว่าค่าแรงเราอาจจะสูงกว่าสามประเทศสักครู่แต่ว่าเราจะมีประสิทธิภาพของของของคนที่จะทำงานในระดับ
อืม อืม
high-end ได้เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะมาสร้างบ้านโดยที่เราจะได้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยครับ
อืมคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าถามแทนผู้บริโภคหน่อยถ้าเกิดว่าจะสร้างบ้านเนี่ยที่สักครู่บอกว่า
ครับ
วัสดุก่อสร้างก็ราคาสูงขึ้นนะ
ครับ
คิดว่าปีหน้าคือ
ครับ
ต้นทุนการสร้างบ้านมันจะเพิ่มขึ้นสักแค่ไหนคะ
อ๋อ ครับ ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าปีนี้เป็นปีที่ขึ้นมากที่สุดแล้วนะครับอันอันอันดับแรกคือวัสดุก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงไตรมาสไตรมาสแรกนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเขาขึ้นไปจนพีคแล้วแต่ยังมีบางตัวยังขึ้นอยู่อย่างวันนี้เนี่ยผมได้รับข่าวว่าวัสดุพวกประเภทซีเมนต์จะขึ้นอีก
อ๋อ
<laughs> จะขึ้นอีกรอบนึง
อืม
นะครับวันนี้นะครับสดๆเลยแล้วก็
อืม
ในเรื่องของ ค่าแรงเดือนตุลาคมนี้ขึ้นแล้วนะครับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น
แต่วันที่หนึ่งนะค่าแรงขั้นต่ำตามที่รัฐบาลประกาศอ๋อ
<laughs> ขึ้นมาแล้ว ใช่ครับหนึ่งตุลาเพราะฉะนั้นตอนนี้มันขึ้นไปเยอะแล้วผมยังมองว่าปีหน้าเนี่ยมันมันไม่น่าจะขึ้นไปไปไปมากกว่านี้ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงในระดับโลกนะครับคือเช่นสงครามหรืออะไรที่รุนแรงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังจะพอที่จะอ่ายังยังอยู่ในระดับราคาใกล้เคียงนี้
เออ ค่ะ อย่าให้มีสงครามนิวเคลียร์ก็แล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะก็โดยสรุปแล้วราคาในปีหน้าก็จะอยู่ระดับเดียวกับประมาณปีนี้นะคะ
ใช่ครับ ผมว่าผมว่าอย่างนี้ครับคือคือตอนปัจจุบันเนี่ยตัวเลขปลายปีนี้นะฮะจากจากจากไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะปรับขึ้นมาจากช่วงจากช่วงกลางปีเนี่ยประมาณสักไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกินสามเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ปีหน้ามันก็จะทรงๆอยู่ ประมาณราคาปลายปีที่ผมว่านี้นะครับก็จะทรงอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะหลายคนก็เป็นห่วงนะโอ้สร้างบ้านตอนนี้ต้นทุนเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า อ่าทีนี้มาในด้านคุณภาพค่ะเห็นว่าทางนายกสมาคมรับสร้างบ้านเนี่ยนะคะท่านกำลัง
ครับ ครับ ครับ
เตรียมการที่จะยกระดับคุณภาพมาตรฐานต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเรื่องนี้เป็นยังไงคะเตรียมการทำอะไรยังไงคะ
ครับ ครับ ครับอ่าคืออย่างนี้ครับพูดพูดถึงเรื่องนี้มันเป็นประเด็นซึ่งเป็นข้อเรียกว่าเป็นข้อปัญหาสำหรับผู้บริโภคหรือคนที่อยากมีบ้านเนี่ยมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องเรื่องแรกเลยคือเรื่องเรื่องถูกถูกทิ้งงานเนี่ยถูกเทประมาณนี้ครับ คือสร้างบ้านแล้วก็โดนผู้รับเหมาทิ้งงานนี่เป็นเรื่องอันดับหนึ่งอันดับที่สองคือเรื่องคือเรื่องงานไม่ได้คุณภาพนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้คำว่าคุณภาพเนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มต้นมางานจะได้คุณภาพเนี่ยมันต้องมันต้องมีมาตรฐานก่อนมีมาตรฐานของการทำงานก่อน
อืม เอาแล้วที่ผ่านมาที่ผ่านมาไม่ได้มีการกำหนดมาตรฐานเหรอคะ
ทีนี้ทาง อย่างนี้ครับผมเรียนให้ทราบครับคือ
ค่ะ
มาตรฐานในการในการก่อสร้างมีนะครับหน่วยงานที่ที่ทำมาตรฐานเนี่ยมีทั้งหนึ่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับวสทนะครับ
เออ ค่ะ
แล้วก็มาตรฐานอ้างอิงของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับตัวนี้อ้างอิงได้แม้กระทั่งมาตรฐานในต่างประเทศที่เขาเอาเข้ามาทั้งของอเมริกายุโรปหรือแม้กระทั่งของญี่ปุ่นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมาตรฐานงานก่อสร้างเนี่ยเป็นมาตรฐานงานก่อสร้างทั่วไปซึ่งมันจะรวมทั้งตึกทั้งถนนทั้งอาคารทั้งอะไรซึ่งซึ่งมันจะเป็นภาพใหญ่กว่าบ้านซึ่งเป็นที่มีรายละเอียดมากกว่านะครับ
อืม อืม
ทีนี้พอพอมาถึงงานพอมาถึงงานบ้านเนี่ยยังไม่มีมาตรฐานตัวใดที่เฉพาะเจาะจงว่าบ้านถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยถือว่าได้มาตรฐานเพียงพอแล้วนะ นะครับ
อืม
คำว่ามาตรฐานในเรื่องของงานโครงสร้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูง่ายเพราะว่ามันจะมีมาตรฐานเป็นตัวเลขที่ชัดเจนแต่มาตรฐานที่เป็นสถาปัตยกรรมนะครับ ที่บอกว่าบ้านบ้านสมมุติว่า ผู้รับเหมาฉาบให้เราอ่ะเขาบอกเรียบแล้วแต่เราบอกยังไม่เรียบอะครับ เราบอกว่าอย่างเงี้ยเราว่าไม่เรียบเขาบอกอย่างเงี้ยเรียบแล้วอย่างเงี้ยที่บ้านเขาเรียบแล้วคือมาตรฐานมันมันในงานสถาปัตย์นี่มันจะวัดกันยากความสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเกณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาครับเพื่อ
อืม ค่ะ มัน อืม ค่ะ
เพื่อลดลดข้อโต้แย้งระหว่างเจ้าของบ้านกับกับผู้ก่อสร้างแล้วก็ให้ผู้ก่อสร้างที่ยัง
อ๋อก็ดีนะอันนี้
ครับ
เพราะว่าสร้างบ้านทีไรเห็นเจ้าของบ้านกับกับกับคนรับสร้างบ้านจะค่อยมีความขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆเลยนะ
เถียงกัน เหมือนกับไปเหมือนกับมองกันไปคนละทางครับจะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือสร้างบ้านแล้วเป็นอะไร
อันนี้มันจะมามันมันจะมาแก้จุดนี้ได้ส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ลดความขัดแย้งระหว่าง
ครับ
เอ่อเจ้าของบ้านกับคนที่รับจ้างสร้างบ้านนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เออค่ะค่ะ
แล้วแล้วคนแล้วคนที่สร้างบ้านบางคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมาตรฐานที่ขั้นต่ำหรือมาตรฐานที่ดีอย่างน้อยเนี่ยควรจะอยู่ที่ที่ตรงไหน
อื
นะครับตอนนี้ทางสมาคมเราก็เลยคิดว่าตัวนี้ถ้าเราทำขึ้นมาน่าจะเป็นประโยชน์กับภาพรวมของธุรกิจนี้แล้วก็เป็นน่าจะได้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคส่วนใหญ่ซึ่งอาจได้อาจจะมีโอกาสเอานำไปใช้แล้วก็ไปดูว่าเอออันนี้เขาโอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างนั้นจะเกิดการเถียงกันซึ่งบางครั้งคนที่ไม่เข้าใจบางทีเราไป
ม
search หาข้อมูลอยู่ในพวก Google ใน Facebook ในอะไรพวกนี้นะครับทีนี้แต่ละแต่ละแต่ละกูรูก็พูดกันไปคนละทางคือแบบไม่รู้ว่าใครจริงใครไม่จริงเพราะฉะนั้นก็เลยจัด
เดี๋ยวนี้มีเยอะ มันต้องมีมันต้องมีแบบอะไรที่เป็นเป็นมาตรฐานที่น่าเชื่อถือที่ออกโดยองค์กรที่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มีความน่าเชื่อถือซึ่งอันนี้ทางสมาคมร่วมกับสถาบันใดยังไงคะที่มีความน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ ครับ อ๋อ ครับอย่างนี้ครับคือทางทางสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยเราได้ทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี
อืม
หกสอง แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในในส่วนของเรื่องนี้เรามีดำริกันเราคิดกันมานานแล้วเราก็ได้มาเริ่มจริงจังเนี่ยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรานะครับกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะครับโดยท่านคณบดีก็เลย จัดตั้งในส่วนของทีมงานนะครับทีมงานที่เรียกว่าคณะทำงานเรื่องนี้ขึ้นมาก็ประกอบด้วย สมาผู้ทรงคุณวุฒิจากสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านซึ่งเราจะมีความชำนาญในเรื่องของ
ค่ะ
ในในในเรื่องของการปฏิบัติงานแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานจากอาจารย์จากจุฬาแล้วก็มีทางธรรมศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยแล้วก็มีนิสิตปริญญาโทเนี่ยของทางจุฬาเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยโดยนำการนำของอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรธนิตธงทองนะครับเข้ามาร่วมด้วย
อืม
ทำให้เรามีความแน่นในเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็ของวิชาการซึ่งปกติเนี่ยยังยังยังไม่เคยมีส่วนใหญ่ทั้งหน่วยงานทำมาตรฐานก็วิชาการอย่างเดียว นะครับภาคปฏิบัติไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะดูว่าเออมันมันใช้งานได้ไหม
อืม
แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานเองอีกเรื่องนึงที่สำคัญคือการใช้วัสดุนะครับเราก็ได้เชิญทาง
ค่ะ
เอส ซี จี นะครับบริษัทซีเมนต์ไทยนะครับปูนซีเมนต์ไทยเข้ามาร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อที่จะทำให้มาตรฐานตัวนี้มันครอบคลุมไปถึงเรื่องของการใช้วัสดุมากขึ้นนะครับก็จะทำให้มาตรฐานนี้สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้แล้วก็เอาไปใช้งานได้แล้วก็ครอบคลุมทั้งเรื่องของการทำงานจริงทางด้านวิชาการรวมถึงทางด้านการใช้เรื่องของวัสดุด้วยครับนี่ก็เป็น
อ๋อค่ะ ก็เรียกว่ามามาครบลูปเลยนะทุก stakeholder
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะแต่ผู้บริโภคค่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้
<laughs> ครับ
<laughs> ก็จะมีมีฝ่ายวิชาการนะที่จะต้องแบบเขาเรียกว่ามีองค์ความรู้นะคะ
ก็ครับ ครับ ความรู้ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วก็ฝ่ายที่เป็นธุรกิจนะคือเป็นคนปฏิบัติใช้งานนะ
ครับ ครับ
อ่ะแล้วมามาเจาะลงไปถึงตัววัสดุอันนี้ก็จำเป็นนะก็เอสซี
ครับ ครับ
จี เขาก็เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วก็มาร่วมด้วยนะคะยังขาดผู้บริโภคนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ <laughs> ในการผู้บริโภคก็อย่างนี้ครับคือจริงๆเนี่ย อ่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นมาตรฐานเนี่ยเราได้ทำการสำรวจนะครับได้ทำสำรวจก็คือสำรวจจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางสมาชิกเราแล้วก็ทางสมาคมสมาคมได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคมาเรียกเราจะ list เอาไว้
อ๋
list เอาไว้
อคือคือมีมีมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วอืม
นะฮะเราเรามี มีข้อมูลอยู่ มีอยู่แล้วครับครับมีข้อมูลอยู่แล้วว่าว่าผู้บริโภคเจอปัญหาอะไรแล้วอะไรที่ทำให้เป็นข้อโต้แย้งแล้วเขาไม่เข้าใจหรือว่าทางบริษัทรับสร้างบ้านหรือบริษัทที่ก่อสร้างเองก็อาจจะทำต่ำกว่ามาตรฐานไปทีนี้เราก็จะมา
อืม เอ๊ะแต่แต่อยากรู้นะคะว่า
ครับ
ข้อมูลเด่นๆเลยที่ที่ผู้บริโภคเขาร้องเรียนมา
ครับครับครับ
มันมีอะไรบ้างนะคะ
ครับอ๋อ
เด่นๆเลยค่ะ
ครับคือตั้งแต่เริ่มงานตั้งแต่งานงานโครงสร้างเลยครับ ผมผมผมยกตัวอย่างเช่นอ่าเขาเทเทเสาออกมาแล้วเนี่ยอ่ามันมันบิ่นคอนกรีตมันไม่เต็มเห็นเหล็กโผล่เนี่ยเขาถามว่าอันนี้ต้องทุบทิ้งไหม
อ๋อ
อ่าทางทางผู้ก่อสร้างเขาบอกว่าอันนี้ใช้ได้เดี๋ยวเอาปูนไปโปะๆก็ใช้ได้อ่า
อืม อืม
ทางผู้บริโภคก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้สิอย่างนี้มันก็มันก็ไม่แข็งแรงอ่ะทีนี้ไอ้ความแข็งแรงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็จะมีตัวนี้ครับเป็นการกำหนดเรื่องของ
ค่ะ
tolerance ว่าผิดได้แค่ไหนไม่เกินแค่ไหน ถึงจะเรียกว่ามีความแข็งแรงยังคงทนอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งกระเบื้องที่บอกว่าปูกระเบื้องแล้วเนี่ยเวลาเดินแล้วมันดังป๊อกป๊อกเป็นโพงๆมันร่อนหรือเปล่านะครับเออเราก็บอกว่าเอ๊ะมันใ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 นกระเบื้องหนึ่งแผ่นเนี่ยถ้ามันมีเสียงร่อนเนี่ยเกินกี่จุดเนี่ยในหนึ่งแผ่นเนี่ยหัวมุมสี่ด้านรวมตรงกลางเนี่ยกี่จุดเนี่ยถือว่าอันนี้ต้องแก้ใหม่อะไรแบบนี้ครับอ่าก็จะเป็นที่มันวัดได้ที่มันเห็นได้ไม่ต้องเถียงกันครับ
อืม อืม อ่า อ่า
ครับ
อ่าฮะ
อ่าครับนี่คือนี่คือตัวอย่างครับ
เออ เออ งั้นก็คือมันจะเป็นเหมือนคู่มือนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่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 ผู้ผู้รับผู้ผู้รับสร้างบ้านกับ
ครับ
ผู้บริโภคอาจต้องมีเหมือนกัน
ครับครับ
ถึงเวลาจะต้องแบบเมื่อได้งานปุ๊บก็แจกให้ผู้เจ้าของบ้านเลย
ครับ ครับ
จะได้เรียกว่ามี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 หลักเกณฑ์เดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับ
อ่าแล้วแล้วใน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 หลักเกณฑ์ฉบับนี้ค่ะมาตรฐานใหม่ฉบับนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อ่าอย่างที่ตะกี้ก็พูดมาบ้างแล้วว่าว่าว่ามีอะไรยังไงบ้างนะมันน่าจะดีเทลเยอะเลยนะแต่ว่า
ครับ ดีเทลเยอะครับ
โดยสรุปโดยสรุปเด่นๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ได้เห็นว่ามันจะเกิดมิติใหม่
ครับ
จะเกิดมาตรฐานที่กำหนดการสร้างบ้านอยู่อาศัยครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันคืออะไรบ้างค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมผมผมเรียนนิดนึงนะครับคือคืออ่านั่นคู่มือเล่มนี้ตอนครั้งแรกเลยที่เรายกร่างขึ้นมาเนี่ยทางคณะฝ่ายวิชาการทางอาจารย์เนี่ยก็ยกร่างมาเอามาตรฐานมาเยอะแยะเต็มไปหมดจากต่างประเทศมารวมกันเห็นแล้วก็ตกใจคือเราเราก็เราเราเราก็บอกว่าเราอยากให้คู่มือเนี้ยประชาชนเนี่ยอ่านเข้าใจด้วยเพราะว่าถ้าเป็นวิชาการเนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็จะก็จะไม่ทราบ
เออ เอออ่านจะไม่รู้เรื่องใช่
อ่านก็งงว่าความหมายอันนี้คืออะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่านแป๊บเดียวก็ไม่ครบแปดบรรทัดก็วางเลย
คือคือทำออกมาตอนนี้มันมีทั้งหมดอยู่สี่ร้อยหน้าหนาประมาณขนาดนี้ครับ ทีนี้ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันจะผมในในขั้นตอนขั้นตอนต่อไปทางสมาคมจะเอาเอาเล่มนี้ก็คือสำหรับ
ค่ะ
สมาชิกก่อนนะครับให้สมาชิกได้นำไปใช้ซึ่งสมาชิกเขาจะรู้เรื่องก่อสร้างเราก็จะลงรายละเอียดแต่ฉบับประชาชนเนี่ยจะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งจะเป็น
อืม
next step ต่อไปเพราะว่าเอาให้ประชาชนเนี่ยอ่านอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายและเอาเอาไปใช้ดูบ้านตัวเองได้อะไรอะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมมองว่าในส่วนของ
อืม
มาตรฐานตัวนี้ก็น่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างบ้านนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับบริษัทอาจจะเป็นบริษัทก่อสร้างบริษัทรับสร้างบ้านทั่วไปซึ่งอยากต้องการที่จะยกระดับตัวเองให้ได้มาตรฐานมากขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาอยู่ในเกณฑ์ขั้นต่ำเกณฑ์นี้ผมถือว่าเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับ
อืม อืม
ซึ่งที่จะทำให้บ้านเนี่ยมีมาตรฐานแต่ถ้าใครทำมากกว่านี้สูงกว่านี้ดีกว่านี้ก็เป็นอาจจะเป็นบ้านอีกเกณฑ์ระดับหนึ่งบ้าน ไฮเอ็นบ้านอะไรที่ราคาแพงขึ้นไปอันนั้นก็เป็นอีกอีกมาตรฐานหนึ่งครับ
ค่ะค่ะค่ะแล้วจะจะได้ใช้จริงเมื่อไหร่นะคะ
อ๋อครับก็ ผมทางสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเราเราจะ ให้กับสมาชิกเราใช้ก่อนในช่วงต้นปีนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างให้มาตรฐานของสมาชิกเนี่ยกับผู้บริโภคเนี่ยสื่อไปให้ให้ตรงกันนะครับให้มีมาตรฐานก่อนหลังจากเนื่องจากเนื่องจากเป็นการออกออกมาครั้งแรกเรามีการใช้มาตรฐานในส่วนของที่สำคัญสำคัญหลายส่วนแล้วก็เราก็เพิ่มเข้าไปทำให้มันเกี่ยวข้องกับบ้านโดยเฉพาะเลยเป็นมาตรฐานเล่มนี้ใช้กับงานก่อสร้างบ้านแล้วก็
อืม
อย่าง สมมุติว่าถ้าเกิดเอาเอาเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับปรุงบ้างคือผมเลยว่าให้สมาชิกลองดูก่อนยังมีข้ออะไรที่มันเป็นข้อบกพร่องเราถึงจะเอามาปรับนะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นต่อไปเราก็ถึงจะนำเอามาใช้ให้กับผู้ผู้บริโภคหรือผู้สนใจทั่วไปได้ใช้
อืม อืม ค่ะ ก็เหมือนต้องทดลองก่อนนะคะเผื่อแล้วก็จะมาเป็นฉบับเติมเต็มในอนาคตอีกนะคะแต่ว่าก็คือว่าปีหน้านะใครที่จะใช้บริการบริษัทรับสร้างบ้านที่สังกัดสมาคมรับสร้างบ้าน
ลองก่อนครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็จะได้มีมาตรฐานตรงนี้ที่อาจจะลดความขัดแย้งถกเถียงมูดดี้น้อยลงอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ อ่าครับ เออ ครับ
<laughs> นะค่ะ
คือสร้างบ้านเนี่ยยังไงก็อยากให้มีความสุขกันนะครับไม่ใช่ว่าสร้างบ้านแล้วก็พอเจอหน้าผู้รับเหมาแล้วก็ต้องหน้าเครียดใส่กันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับเราจะพยายามจะทำให้ให้ทุกคนมีความสุขครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมนะคะ เออน่าสนใจอะคิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าจะสร้างบ้านเมื่อไหร่ก็
อ๋อ
จะขอใช้บริการนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
<laughs> ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
<laughs> ยินดีเลยครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านนายกสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับดร.